สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่น่ารักของปริยวิศว์ทุกท่านครับ วันนี้นิยายวายเรื่องแรกพบ หลงรัก ปักใจ ภาคหลานอ๋อง ขอเสนอเป็นบทที่ 31 ครับ บทนี้มีชื่อว่า วันที่ 12 เดือนลิ่ว ปีหมา ก่อนจะไปฟังนิยายสนุกสนุกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ การสนับสนุนนิยายวายของช่องนิยายวายฟังฟินฟิน คือการกดเข้ามาฟังนิยายและก็ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เยอะๆนะครับ กดเข้ามาฟังเรื่องที่จบไปแล้วของปริยวิศว์ฟังแล้วฟังอีกก็ได้นะครับ เกลี้ยวกล่อมมึนเมาน้ำรักของผู้ชายคนนี้ไปหมดแล้ว ตั้งใจจะมาคุมแผนการรบ แต่ใช่ไหนเลย กลายเป็นแผนการรักไปได้ นี่มัน อะไรกัน ไม่ผิดไปจากเนื้อหาในนิยายเลยสักนิด ที่ช่วงหลังมานี้ ฉากพอดรักระหว่างเขากับหลานลู่หานนั้นเกิดขึ้นบ่อยเสียจน ยับยั้งไม่อยู่อีกแล้ว ดวงตะวันสาดแสงแยงเข้ามาในซุ้มที่ทำจากผ้าใบชนิดหนา เดิมทีถูกปักหลักเป็นป้อมปราการชั่วคราวไว้เท่านั้น ไม่คิดว่าสงคราม ปราบกบฏโจรสลัดแห่งท้องทะเล จะยืดเยื้อยาวนานถึงเพียงนี้ วันที่ 12 เดือนลิ่ว วงเล็บ มิถุนายน ปีหมา วงเล็บ ปีมะเมีย ขึ้น 12 ค่ำ กองทัพทหารกล้า ทั้งเหล่าทัพทหาร เคลื่อนขบวนออกไปตั้งค่ายกล ที่ชายหาดตั้งแต่เช้ามืด จะหลงเหลือผู้ใดไว้ในค่ายคิมหันแห่งนี้ ได้กันเล่า ถ้าไม่ใช่ ไปสวนซือและจางจือหลิน เวลาขนาดนี้ยามอู่ วงเล็บ 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา59 นาที ไม่คิดว่าจะมีใครยังนอนกินบ้านกินเมืองได้นาน อย่างอดีตองครักษ์แห่งเมืองชิงหลงคงไม่มีอีกแล้ว ไปสวนซือถูกรั้งให้อยู่ที่นี่ ทั้งที่ข้างนอกนั่น กำลังเกิดศึกสงครามครั้งประวัติศาสตร์ เขาสมควรจะต้องออกไปเป็นที่ปรึกษาอยู่ข้างวรกายของหลานอ๋อง แต่กลับต้องมานั่งเฝ้าคนป่วยผู้อ่อนแออย่างจางจือหลิน แต่ก็ยังอาสามาออกรบให้เป็นภาระคนอื่น คิดแล้วก็ยิ่งเกิดความคับแค้นใจยิ่งนัก อยากจะแซงบีบคอให้ตาย แล้วกุเรื่องบอกกับใครๆว่ามีโจรสลัดบุกเข้ามาถึงจวน ไปสวนซือสะบัดพัดของเขาจนแทบจะขาดออกจากกันไปเสียให้ได้ด้วยความหงุดหงิด ไปสวนซือนั่งทำหน้ามู่ทู่อยู่เป็นนานสองนาน ก่อนจะลอบเหลือบมองคนที่นอนหลับพริ้มอยู่บนเตียงเดียวกันกับท่านอ๋องผู้ยิ่งใหญ่ คนฉลาดอย่างเขาไม่ต้องเดาก็รู้ถึงความสัมพันธ์อันลึกซึ้ง อีกทั้งพิสดารนักของทั้งคู่ ที่เกิดขึ้นในยามค่ำคืน สังเกตจากรอยจ้ำช้ำเขียว คล้ำปนม่วง ม่วงบ้าง แดงบ้างอยู่บริเวณลำคอ และ เรื่อยลงมาจนถึงเนินอก ริมฝีปากมีแผลเล็กน้อย เหมือนมีรอยกัดดูดซ้ำๆ อยู่บริเวณจุดนั้น ปลายนิ้วมือของไปสวนซือ เลื่อนไปสัมผัสที่หน้าผากมนของจางจือหลิน ทำให้รับรู้ถึงไอร้อนจากพิษไข้ ที่ปรึกษาคนสำคัญ รับรู้ได้ดังนั้นจึงได้แต่ทอดถอนใจออกมา ด้วยเหตุที่อ๋องหลานลู่หานไม่อาจไว้ใจใครได้นอกจากเขา ไปสวนซือจึงรับคำสั่งให้รั้งอยู่ที่นี่ เพื่อดูแลจางจือหลินที่ต้องนอนสมพิษไข้ เพราะรสรักกามา ยังดีที่ยังได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากท่านอ๋องอยู่ ไม่เช่นนั้น ไปสวนซือคงรู้สึกคับแค้นใจไปจนวันตาย เมื่อการป้อนยายังไม่เป็นผลต่อการลดอุณหภูมิของร่างกาย ลงไปเท่าใดนัก การใช้ผ้าชุบน้ำบิดผ้าให้หมาดเพื่อซับเอาความร้อนออกจากผิวกายจึงเป็นอีกหนึ่งวิธีที่คิดจะทำ ไปสวนซือค่อยๆเคลื่อนมือที่ถือผ้าขาวสะอาดชุบน้ำเคลื่อนซับสัมผัสผิวกายร้อนเผาอย่างเบามือ บัดนี้ เข้าใจถ่องแท้แล้วว่าเหตุใด หลานอ๋องจึงไม่อาจไว้ใจผู้ใดได้อีกนอกจากเขา สาบเสื้อตัวในบางเบา และเป็นเพียงตัวเดียวที่ยังคงห่อหุ้มร่างบอบบางของจางจือหลินอยู่ ถูกปลดออกจากกันไปอย่างช้าๆ ผิวเนียนเรียบสีขาวราวหิมะ ปะปนรอยช้ำสีกุหลาบเพื่อแสดงอาณาเขตของผู้ครองเรือนร่างของคนผู้นี้ ไปสวนซือหลุดยิ้มออกมาอย่างลืมตัวและคนกับความรู้สึกนึกขบขัน หลานลู่หานผู้ยิ่งใหญ่ในใต้หล้า ท่านหลงรักอดีตองครักษ์ ที่เคยลอบเป็นชู้กับนางใน ของท่านเองซะแล้ว นี่คือคำสบถบ่นออกมาจากใจ ในขณะที่ประทับรอยยิ้มที่มุมปากของตัวเอง ไปสวนซือ ข้ารู้ว่าเจ้าฉลาดพอที่จะรู้ว่าสิ่งไหนควรทำ สิ่งไหน ไม่ควรทำ แต่แล้วทันใดนั้น สุรเสียงกระด้างที่คุ้นหู ก็ดังมาพร้อมกับปลายดาบที่ฟาดลงมาที่ไหล่ข้างขวาของไปสวนซือ ในขณะที่ผ้าสีขาวสะอาด พลันล่วงหล่นลงไปจากมือ จากนั้นร่างหนาของที่ปรึกษาคนสนิท ก็ทรุดลงไปกับพื้นเบื้องหน้านั้นทันที กว่า2 คืน 2 วันที่เขา เฝ้าดูแลจางจือหลินในยามที่ทุกคนออกไปกรำศึก ไม่มีประโยชน์อะไรเลยหรือนี่ ที่อุตส่าห์รักษาชีวิตของอีกฝ่ายเอาไว้ เพื่อรอคอยการกลับมาของหลานอ๋อง หลานลู่หาน กองทัพของชิงหลงเดินทางกลับมาอย่างผู้มีชัย แล้วใครกันเล่าที่ต้องทุกข์ตรม โอ้สวรรค์ ช่างไม่ยุติธรรมกับข้าบ้างเลย ไปสวนซือถูกทหารคุมตัวออกไปอย่างไร้การสอบสวน เป็นหลานลู่หานที่มานั่งแหมะลงที่ข้างเตียง พลางเอื้อมมือสัมผัสผิวนุ่มนิ่มของเจ้าตัวตุ้มเตี้ยมของเขา ประวัติศาสตร์เกิดขึ้นซ้ำรอยเดิมในตอนที่จางจือหลินถูกเข้าใจผิด เรื่องเย่ชิงชิง หลานอ๋องก็เป็นคนแบบนี้ ถ้าได้โกรธก็จะไม่ฟังเสียงของใครหน้าไหน พูดอธิบายอะไรไปก็เท่านั้น เว่ยลุยหลานเฝ้ามองดูเชษฐาร่วมสาบานอย่างสังเวช รอเพียงคนผู้เดียวที่จะตื่นฟื้นจากฝัน คนผู้นั้นคือเจ้าจางจือหลิน ตื่นขึ้นมาเปลี่ยนประวัติศาสตร์ให้ข้าที แม่ทัพหนุ่มสะกดกลั้นความคิดของตัวเองเอาไว้อย่างใจเย็น จางจือหลินขยับเปลือกตาสีไข่พรึบพลับทีๆดูจากสีหน้าที่บ่งบอกให้รู้ว่าอาการดีขึ้นมากแล้ว เว่ยลุยหลานฉีกยิ้มกว้างออกมาก่อนจะเดินออกไปเรียกหาหลานลู่หาน เพียงแค่หนึ่งอึดใจ ร่างแกร่งก็ปรากฏกายทันที จือหลิน ท่านอ๋อง มือสากลูบไล้นวลแก้มอย่างไม่แยแสต่อผู้คนทั้งโลก เว่ยลุยหลานกรอกตาวนหนึ่งรอบก่อนจะเดินเข้าไป ยืนอยู่ด้านข้างกับหลานอ๋องซึ่งนั่งอยู่ขอบเตียงนอนของจางจือหลิน ยังเจ็บตรงไหนอยู่หรือไม่ ไม่รู้ว่าน้ำเสียงที่ถามนั้นอ่อนโยนเกินไปหรือไม่ หรือเป็นเพราะคำถามที่ฟังแล้วมันสองแง่สองง่ามยังไงชอบกลหรือเปล่า ถึงเรียกสีแก้มแดงกล่ำของคนที่เพิ่งหายไข้ขึ้นมาดื้อๆคำตอบที่ได้จึงเป็นการส่ายหน้าไปมาทีๆเพราะไม่รู้จะตอบคำถามของอีกฝ่ายยังไงมากกว่า เว่ยลุยหลานจึงหลุดขำออกมาอย่างกลั้นไม่อยู่ <laughs> เสด็จพี่ คำถามเช่นนี้ สมควรถามแล้วหรือพะยะค่ะ เช่นไร ตรงเกินไป หลานอ๋องหันกลับมามองหน้าของจางจือหลิน ที่นอนอยู่บนเตียง ก็พบว่าอีกฝ่ายดึงผ้าห่มผืนบาง ขึ้นมาปิดหน้าของตัวเองเอาไว้ อย่างมิดชิด จือหลิน ข้าแค่ ห่วงใย กระหม่อมไม่เป็นไรแล้ว ขอบพระทัยท่านอ๋อง ทั้งที่เสียงตอบรับดังอู้อี้ไม่ค่อยชัดถ้อยชัดคำอย่างที่เขาชอบ แต่ก็เรียกรอยยิ้มของหลานลู่หานได้ไม่มากก็น้อย และ เมื่อเว่ยลุ่ยหลานเห็นจางจือหลินฟื้นจากไข้ได้ เขากลับดีใจ มากกว่าหลานอ๋องเสียอีก เพราะอย่างน้อย คนที่จะมาปราบพยศของหลานลู่หานได้ ก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้ว จบลงไปแล้วนะครับ บทนี้อาจจะสั้นไปหน่อยนะครับ ต้องขออภัย ไว้ณที่นี้ด้วย อาจจะมีตอนที่สั้นบ้างยาวบ้าง ก็หวังว่าคุณผู้ฟังจะเข้าใจกันด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ตอนหน้า ดูสิว่าเจ้าจางจือหลิน จะต้องรีบไปช่วยไปสวนซือที่ตอนนี้ถูกขังอยู่หรือเปล่านะ โปรดติดตามรับฟังแรกพบหลงรักปักใจ ภาคหลานอ๋อง ตอนต่อไปในวันถัดไปนะครับ